แบบนี้นี่แบบนี้ จะจับแบบนี้นะ ยังไม่เคยมีใครใช้นะครับแบบนี้นะ สวัสดีครับคลิปนี้ก็อยู่กับ Samurai Thailand เช่นเคยนะครับคลิปนี้ผมจะมีการทดสอบนะจะเป็นการ จับดาบนะครับจับดาบฟันนะว่า เวลาจับแบบไหนมันจะฟันได้รุนแรงที่สุดนะครับนะก็จะมีการจับแบบนี้ แบบนี้จับประชิดนะครับ จับท้ายด้ามนะครับหรือว่าจับแบบนี้นะครับเป็นการจับแบบสามแบบนะเราจะมาลองดูนะครับปกติโดยพื้นฐานการจับดาบก็จะจับประมาณนี้นะครับ นะตัวนี้คือโดยพื้นฐานเลยนะครับแต่บางคนเขาไม่ถนัดนะบางคนผมเห็นบ่อยๆก็จะมีการจับแบบนี้บ้าง นะครับแบบนี้นะครับแล้วก็การจับ แบบนี้ยังไม่เคยเห็นมีใครจับนะแต่เดี๋ยวเราจะมาลองดูนะครับว่า สามแบบเนี้ยเวลาจับแล้วแบบไหนมันฟันได้รุนแรงที่สุดนะครับนะโอเคเดี๋ยวเรามาเริ่มทดสอบกันเลยดาบที่จะใช้ทดสอบวันนี้ก็จะเป็นเหล็กที่สิบนะครับเป็นดาบเล่มเดียวกันกับที่ผมเอาฟันลูกมะพร้าวลงคลิปไปวันนั้นนะครับนะอ่าเป็นเล่มเดียวกันเลยนะครับโอเคเดี๋ยววันนี้เราจะมาทดสอบกับไม้ไผ่นะครับ นะ เป็นการฟันไม้ไผ่ก็แล้วกันนะครับผมเอามาวันนี้สามท่อนนะจะลองฟันดูนะครับโดยการจับแบบสามแบบเลยนะโอเคเดี๋ยวเราไปเริ่มทดสอบกันเลย แบบแรกที่ผมจะลองนะครับก็จะเป็นการจับแบบปกตินะครับจับแบบนี้นะเห็นไหมการจับแบบปกติเลยนะครับแบบนี้นี่นี่คือการจับแบบปกตินะครับผมจะลองฟันแบบนี้ก่อนนะครับ การทดสอบครั้งนี้ผมจะใช้ความรู้สึกของผมนะความรู้สึกของผมเองนะครับว่า จับแบบไหนฟันได้รุนแรงตามความรู้สึกผมเองนะครับโอเค เริ่มจากแบบพื้นฐานนะครับ โอเคก็ฟันแบบแรกนะครับ สามครั้งนะสามครั้งก็ ขาดทั้งหมดนะครับโอเคต่อไปเดี๋ยว เรามาลองแบบที่สองแล้วก็ ถ้าฟันครบสามแบบเมื่อไหร่นะผมจะมาเทียบเคียงว่าฟันแบบไหนมันจะรุนแรงนะครับ ถ้าฟันครบสามแบบแล้วจะได้คำตอบนะโอเคต่อไปฟันแบบที่สองนะ การฟันแบบที่สองนะครับจะใช้วิธีการจับแบบนี้ นะครับจับแบบนี้นะครับเพราะว่าการจับแบบนี้ผมเห็นหลายๆคนใช้กันบ่อยนะการจับแบบนี้นะครับเดี๋ยวเรามาลองดูกัน โอเคก็ฟันสามครั้ง ขาด ทั้งสามท่อนเหมือนกันนะครับ เหมือนกับตัวเมื่อกี้เลยแต่ความรู้สึกว่า จับแบบนี้ ถนัดรุนแรงนะแล้วก็รุนแรงกว่านะครับเดี๋ยวเรามาเทียบเคียงกับแบบที่สามกัน โอเคครับต่อไปก็จะเป็นการฟันแบบที่สามนะครับฟันแบบที่สามก็จะ เราจับแบบนี้พื้นฐานไปแล้วนะจับแบบนี้ที่ใช้กันบ่อยนะครับแล้วก็ต่อมา จะจับแบบนี้นะ ยังไม่เคยมีใครใช้นะครับแบบนี้นะเดี๋ยวเรามาลองดูนะครับว่าจับแบบนี้กับจับอีกทั้งสองแบบแบบไหนจะฟันได้รุนแรงกว่ากันนะครับ โอเค ก็จบไปแล้วนะทั้งสามแบบนะครับในการฟันนะครับ ก็เอาตามความรู้สึกผมนะ แบบเนี้ย แบบเนี้ยฟันฟันง่าย นะครับแบบพื้นฐานเนี่ยฟันง่าย ควบคุมดาบได้แต่ยังรุนแรงไม่พอนะครับยังไม่รุนแรงนะครับแบบเนี้ย จับแล้วก็ฟันได้รุนแรงนะครับ ถ้าอ่า ถ้าเรียกว่าให้แนะนำ ให้แนะนำถ้าผมจะใช้ฟันจริงๆผมแนะนำจับแบบนี้ นะไม่ต้องยึดตามแบบแผนนะครับเอายึดตามความรู้สึกที่ผมฟันไปเมื่อกี้ดู จับแบบนี้ฟันได้รุนแรงที่สุดนะครับแล้วก็แบบที่สาม จับแบบนี้ ฟันได้รุนแรงก็จริงนะแต่คุมดาบไม่อยู่ นะครับฟันแบบนี้จับแบบนี้คุมดาบไม่อยู่นะครับเพราะว่าน้ำหนัก น้ำหนักของดาบทั้งหมดอะ ไปอยู่ที่ปลายดาบนะเพราะว่าจับแบบนี้น้ำหนักทั้งหมดไปอยู่ที่ปลายดาบนะแล้วคุมดาบไม่อยู่นะครับ เวลาเราฟันฟันจริงๆอะมันเบรกดาบไม่ได้นะดาบจะไปจากที่เราเล็งแค่ไม้มันจะไปโดนพื้นด้วย นะครับโอเค ก็สรุปง่ายๆเลยนะครับการจับทั้งสามแบบจับแบบพื้นฐานฟันดาบได้ แม่นยำนะฟันดาบได้แม่นยำคุมดาบอยู่นะครับแต่มันไม่รุนแรงเท่าแบบนี้ แบบนี้ฟันได้รุนแรงที่สุดนะอ่าประเด็นวันนี้คือจับแบบไหนฟันได้รุนแรงที่สุดนะครับโอเคสรุปเลยก็จับแบบที่สองนะครับจับแบบนี้ฟันได้รุนแรงที่สุดนะครับโอเคครับวันนี้ Samurai Thailand ก็ มาทดสอบให้ชมเพียงเท่านี้กันก่อนส่วนใครที่ชื่นชอบคลิปของ Samurai Thailand นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามช่องของ Samurai Thailand ด้วยนะครับคลิปต่อไป อี พี ต่อไปเราจะทำอะไรเราจะทดสอบอะไรให้คุณได้รับชมอีกก็อย่าลืมติดตามกันก็แล้วกันนะครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ เก็บพี่